ก็เวลาเลื่อนสายนะครับของรุ่นนี้นะ ใช้ไขควงนะครับ แล้วก็เวลาเลื่อนสายนะพลิกฝั่งตรงข้ามครับ แล้วก็มันจะมีขีดอยู่ ขีดนะครับ เอาตรงเนี้ย เทียบขีดเราจะไปตรงไหนสมมุติว่าจะไปตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องทับนะครับไม่ต้องทับ แล้วก็ปิดอีกฝั่งได้เลย มันจะลงล็อกพอดี สมมติว่า ผมยังไม่ลงล็อกนะผมมันตรงนี้มันก็จะกดไม่ลงนะฮะ มันจะกดไม่ลง ถ้าเลื่อนมานิดนึงมันจะกดลงแล้ว สังเกตให้มันตรงนี้ต้องเทียบกับขีดพอดี ลองทำดูนะครับ